ป้านะคะอายุ ห้าสิบแปด ปี ตอนนี้เป็นแม่บ้านค่ะอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะคะ ป้าเป็นเบาหวานมา สอง ปีแล้วค่ะ อาการนะคะก็จะชอบปวดฉี่บ่อยตอนกลางคืน กินก็บ่อยค่ะ แต่น้ำหนักลด ชอบชาบริเวณปลายมือปลายเท้า ป้าก็เลยต้องหาตัวช่วยค่ะ เพราะอาการเหล่านี้มันกระทบชีวิตประจำวันอย่างมาก ป้าก็ได้อาหารเสริมตัวนี้มานะคะ Correc ทานหนึ่งถึงสองแคปซูลหลังอาหารเย็น ป้าทานหมดไปสามกล่องแล้วค่ะ ตอนนี้ไปตรวจค่าน้ำตาลต่างๆ ก็กลับมาปกติ ตอนคืนก็ไม่ลุกขึ้นมาฉี่แล้วค่ะ อาการชาตามปลายมือปลายเท้าก็ดีขึ้นค่ะ ป้ารู้สึกว่าตัวเนี้ยช่วยสำหรับคนมีอาการเป็นเบาหวานได้ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ตัวเนี้ยสารสกัดจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่นใจได้เลยค่ะว่าปลอดภัย เขาถือว่าเป็นสมุนไพรดูแลสุขภาพ ไม่ใช่แค่คนที่เป็นเบาหวานนะคะ ใครเป็นความดันหรือไขมันในเลือดก็ช่วยได้ค่ะ ป้าก็อาการดีขึ้น แต่ป้าก็ว่าจะทานอย่างต่อเนื่องเพราะรู้สึกว่ามันช่วยเรื่องสุขภาพจริงๆ อยากให้ลองเพราะว่าลองกินมันอย่างอีกอย่างที่เขาว่าดี ป้าลองมาหมดแล้วค่ะ ป้าว่า Correc ดีที่สุดแล้ว